ทำงานวันละ แปดพัน บาทที่สวิตมาดูซิว่าหนึ่งวันแขทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยตื่นแต่เช้าเลยค่ะตีห้าออกไปรับลูกค้าที่สนามบิน วันนี้มีงานเช้านะคะ ก็เลยต้องตื่นเช้าหน่อย นี่เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ ก็เลยมืดมากๆ นี่คือทางบ้านแขเองค่ะ
กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ เงียบมากเลยไม่มีใครเลยใช้เวลาสองนาทีก็จะถึงสถานีรถบัสค่ะ อุปสรรคของการออกตอนเช้าแบบนี้ แล้วก็อุปสรรคของการมาถึงตอนมืดๆก็คืออากาศมันหนาวมากๆนะคะ ก็คือเย็นไปทั้งตัวเลย แต่ก็ต้องสู้ค่ะ มาถึงสถานีรถบัสแล้วค่ะ แต่ว่ารถบัสยังไม่มา แขก็เลยรู้สึกว่ารถบัสเนี่ยจะมาอีกประมาณห้านาที เดี๋ยวเราเดินไปอีกสถานีหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ออกกำลังกายด้วย เพราะอีกสถานีหนึ่งห่างกันแค่สองนาทีเองค่ะไม่ไกล สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ต่อให้เราเดินแบบตีห้าอย่างนี้นะคะ แขก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ แต่ว่าความปลอดภัยที่ไหนบนโลกมันก็ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บางทีก็อาจจะเอ้ยมองซ้ายมองขวาอะไรบ้างก็ได้ แต่สำหรับการที่แขมาอยู่ที่นี่แขรู้สึกว่าเออมันปลอดภัยมากๆค่ะทุกคน แขก็เลยไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่นะคะ มาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ บัสมาจอดหน้าสถานีรถไฟเลยง่ายมาก น่าจะนั่งมาแค่ สี่ถึงห้านาทีก็ถึงละ จะบอกว่าระบบขนส่งที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่เราต้องมีรถยนต์เลย ดูดีสะดวกมาก แขกจะต้องขึ้นรถไฟตอนหกโมงยี่สิบหกนะคะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบสี่ค่ะเหลืออีกสองนาที เดี๋ยวรอดูรถไฟกัน นี่ มาก่อนเวลาหนึ่งนาทีจ้า เห็นไหมอันนี้หกโมงยี่สิบห้ารถไฟมาแล้วค่ะ โอ้โห ตรงเวลามากๆ พอยี่สิบหกปุ๊บเขาก็จะออกทันทีเลยนะคะ อันนี้คือเวลาออกนะ
อยู่บนรถไฟแขกก็จะห่อข้าวมากินด้วยนะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงสนามบินแล้วค่ะ ซึ่งภารกิจของแขวันนี้ก็คือมารับลูกค้าที่สนามบินจากนั้นไปส่งที่เยอรมนีนะคะ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงสี่สิบนาที ด้วยความที่ลูกค้าไม่ได้ภาษาอังกฤษแล้วก็เดินทางคนเดียวไม่เป็นนะคะ ก็เลยใช้บริการแขค่ะ ลูกค้ามาหาแฟนที่เยอรมันนะคะ นี่นะคะ พอมาถึงปุ๊บก็พาแขไปเลี้ยงข้าวด้วยน่ารักมากๆเลย นี่แหละค่ะงานของแขหนึ่งวันนะคะ ไปรับไปส่งกินข้าวแล้วก็กลับบ้านจ้า แขขอเรียกงานวันนี้ของแขว่าเป็นเด็กเอ็นที่สวิตจ้า ตั้งแต่แขมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้รับงานแบบงงหลายอย่างนะ เช่น จ้างไปรับกระเป๋าที่โรงแรมมาเก็บที่ห้อง เพราะลูกค้าจะไปปารีสแบกกระเป๋าไม่ไหว บางคนก็จ้างแบกกระเป๋าไปยังสถานที่ท่องเที่ยว เพราะเอามาเยอะเกิน จะบอกว่าจะให้แขทำอะไรก็บอกมาได้เลยค่ะ แขจัดให้
ทุกคน ผักชียักษ์ใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปทำอาหารกิน
จบงานวันนี้แล้วกลับบ้านค่ะ ในระหว่างที่นั่งรถไฟแขก็จะทำงานวีซ่าลูกค้าไปด้วย
เป็นเวลาสามทุ่มแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ออกตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มเด้อ เหนื่อยมากเลยครับทำงานหนึ่งวันครับนี่ได้ผักกลับบ้านด้วย